ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยากเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่องKANALabสวัสดีครับพระราชประสงค์สุดท้ายก่อนสิ้นพระชนม์ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4เมื่อทรงพระประชวรหนักแล้วทรงรับสั่งให้พระศรีสุนทรโวหารจดพระคาถาคำคตเพื่อขอขมาพระสงฆ์แล้วให้มหาดเล็กเชิญธูปเทียนไปลาพระสงฆ์ราชาคณะทุกพระอารามหลวงและยังได้รับสั่งทรงขอขมาเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์และเสนาบดีว่าวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนักปราชญ์ทั้งหลายถึงแก่ความดับเป็นอันมากในวันเพ็ญดังนี้ควรพระชนมายุจะหมดดับในวันนี้เป็นแน่แล้วสิ่งซึ่งขัดเคืองว่ากล่าวแก่ท่านทั้งหลายทั้งปวงมาแต่ก่อนนั้นขออโหสิกรรมกันเสียเถิดอย่าให้เป็นเวรกันต่อไปขอฝากแต่พระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอด้วยถ้าจะมีความผิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นข้อใหญ่ขอแต่ชีวิตไว้ให้เป็นแต่โทษในประเทศและยังมีรับสั่งห้ามไม่ให้เศร้าโศกร้องไห้ว่าอย่าร้องไห้ความตายไม่เป็นอัศจรรย์อะไรนักเป็นของธรรมดาเกิดมาแล้วก็ต้องตายด้วยกันทุกคนและเมื่อพระอาการทรุดหนักแล้วก็รับสั่งให้พยุงพระองค์ทรงรับสั่งให้พลิกพระเศียรทับพระพาหาท่าเดียวกับพระพุทธไสยญาติแล้วตรัสว่าเขาตายกันดังนี้และให้จุดเทียนชัยแล้วทรงเจริญพระกรรมฐานสมาธิภาวนานิ่งพอย่ำค่ำประถมยามก็เสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่1ตุลาคมปีพุทธศักราช 2411 เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANALabช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์